ของไลฟ์กีตาร์ ก็จะรับไปเลย3ขวดคืออะไรคือแบบ คือคุ้มสุดคุ้มสุดคุ้มแบบนี้ไม่มีแล้วป่ะทุกคน ใครที่สนใจนะคะสั่งซื้อได้จากตัวแทนทั่วประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็ ไลน์ตรงนี้นะคะที่กีตาร์ปักลิงก์ไว้อยู่นะคะต้องทักไปเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะก็คือ ใช้กันยกค่ายค่ะทุกคนใช้กันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกจะเป็นพี่มาร์คพี่มินนี่อังเปาพี่สมายทุกคนที่อยู่ในค่ายตอนนี้คือแพร่ระบาดใช้กันไปหมดแล้วคือฮิตตัวนี้มากๆอ่ะ กีตาร์เป็นคนหนึ่งที่ใช้ตัวนี้แต่ว่าไม่เคยบอกใครเลยว่าใช้ตัวไหนอะไรมีคนถามเยอะมากวันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดใจจะมาบอกทุกคนนะคะแล้วก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่น1ขวดนะคะจากปกติ590 บาทนะคะแต่ถ้าสั่งซื้อจากไลฟ์ของกีตาร์นะคะก็จะเหลือเพียงขวดหนึ่งรับไปเลย199 บาทค่ะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะอันนี้คือโปรโมชั่นที่กีตาร์แนะนำนะคะ ปกตินะคะ3ขวดราคา 1,770 บาทนะคะถ้า มาจากไลฟ์กีตาร์นะคะ3ขวดเนี่ยรับไปเลย590 บาทส่งฟรีค่ะ คุ้มคุ้มคุ้มอ่ะทุกคนคุ้มแบบคุ้มแบบ โอ้โห มอม้าล้านตัว ใครอยากขาวบ้างเอ่ยต้องสั่งเดี๋ยวนี้เลยสั่งเดี๋ยวนี้เลยบอกเลยว่าโปรแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆแล้ว ต้องจัดอะ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเปลี่ยนเพลง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สอบถามได้เลยนะคะทุกคนสอบถามได้เลย บีบให้ดูหน่อยค่ะได้ เนื้อครีมนะคะเดี๋ยวจะเทให้ดู น้องจะบีบยากนิดนึงนะ ทุกคนมันจะไม่ใช่ครีมปกตินะคะมันจะเป็นเซรั่มนะคะทุกคน เนี่ย จะแตกเป็นน้ำเป็นเซรั่มนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเพชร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 อยู่ตรงเนี้ย พอทาปุ๊บจะรู้สึก สดชื่นแล้วก็ผิวนุ่มทันทีเลย ดู ใครที่ใช้อาจจะรู้ดีว่าตัวนี้คือแบบใช้ดีมากๆแล้วก็ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากแล้วก็แบบ ผิวขาวกระจ่างใสอ่ะถ้าใครผิวเสียผิวอะไรอ่ะสามารถใช้ตัวนี้แต่กีต้าจะมาบอกสูตรเด็ดสูตร ของกีต้านะคะก็คือใช้คู่กับมะนาวนะคะถ้าใครอยากขาวเร็วนะคะใช้คู่กับมะนาวก็คือใช้แบบ อันนี้ไม่รู้ว่าใครทำบ้างแต่ว่ากีต้าเป็นคนที่ทำคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าอันนี้กีต้าทำนะคะสามารถใช้คู่กับครีมตัวอื่นได้นะคะสามารถใช้คู่กับเซรั่มตัวอื่นได้เลย เบลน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 เดี๋ยวกีต้าจะทาให้ดูนะ ดู อุ้ยน้องซึมเร็วมากอ่ะ ดูทุกคน ซึมเร็วมากทาปุ๊บชุ่มชื้นชุ่มชื่นเลย ดูทุกคน ซึมอ่ะชอบอ่ะ บอกเลยนะว่ากีตาร์ถ้าใช้แบบกีตาร์จะใช้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนจะไม่เปลี่ยนจริงๆอ่ะ เช้าแวะมาเพียงไม่ตื่นยังไม่ตื่น แต่ไม่ได้ใช้ดีค่ะใช่แล้วค่ะทุกคนคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถทัก ไปสอบถามได้นะคะกับตัวแทนทั่วประเทศเลยแล้วก็ไลน์ตรงนี้นะคะที่กีตาร์ปักหมุดไว้นะคะทักไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นสุด